สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดราศีสิงห์ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนอะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักโชคลาภอุปสรรคของคนที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม เป็นอย่างไรกันบ้าง มีเรื่องใดที่กำลังจะเกิดกับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดราศีและลัคนาเลยนะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ มาดูกัน Chariot Chariot เป็นลักษณะของการที่ต้อง ใช้ความพยายาม พยายามมุ่งมั่นอุตสาหะ ในการทำงาน ในการจะทำให้มันประสบความสำเร็จ แต่ผลสุดท้ายมันจะสำเร็จนะ แต่ว่ามันจะล่าช้า มันจะติดขัด มันจะไม่ตรงตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก มันจะช้าแต่มันจะสำเร็จ มันจะได้ หรือมีใครบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ อ่า Chariot เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีกรกฎเนอะ คือคนที่อยู่ในเครื่องแบบ คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับทหารตำรวจ งานขนส่ง งาน เอ่อ เดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เดินทางบ่อย เอ่อ ขนส่ง ออนไลน์ อะไรประมาณนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะไพ่ประจำตัวคุณเนาะ หรือการเดินทางในช่วงนี้ของคุณ อาจจะติดขัดล่าช้า แต่ว่าสำเร็จเนาะ แต่ว่าไปได้ แต่ว่า มันจะมีเรื่องให้ต้องใช้ความพยายามเยอะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่า อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะก็ได้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า ค่า เขาเรียกว่า ต่อทะเบียนรถ อะไรประมาณเนี้ย เออ เราไม่มีรถ เราก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะ หรือซ่อมรถ อะไรประมาณเนี้ยก็ได้นะคะ อืม Judgment Judgment เป็นลักษณะไพ่ของกฎแห่งกรรมเนาะ คือลักษณะของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คือลักษณะของ เอ่อ ใครที่ ก่อนหน้านี้เคยทำดีมาตลอดเลย เนี่ย สิ่งที่คุณได้ทำ ไพ่ใบนี้มันจะออกสายมูหน่อยเนาะ เขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณรับรู้รับทราบ และเขากำลังจะปลดปล่อยคุณให้ไปเจอเจอกับสิ่งที่ดีๆ หรือตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น คุณมีโอกาสกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณมีโอกาสที่กำลังจะได้เจอเจอกับความรัก รักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่ ที่มาจาก เขาเรียกว่ามาจาก เอ่อ รัก รักของรักนะ เขาเรียกว่ารักจาก รักจาก รักเก่าหวนคืน อ่า ประมาณนั้นน่ะ หรือเขาเป็นลักษณะของ ถ้า ถ้าใครที่ ที่ มีปัญหาติดขัดมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของ อุปสรรคในเรื่องของการเดินทาง เหมือนว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆราบรื่นขึ้น ในเรื่องของ การเดินทางที่เราบอกว่าจะเจอ เจออุปสรรคในตั้งแต่ตอนแรกอะเนาะ เหมือนว่าทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลาย แต่มันต้องใช้เวลาเนาะ การ อ่า judgment มันจะเป็น เป็นลักษณะของ ของอะไรที่มันสะสม สะสมบุญ สะสมเรื่องของการกระทำมานานแล้วอะ เออ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คือมันต้อง ต้องสะสมเอามาแบบตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่แบบทำดีเดี๋ยวนี้แล้วมันจะปรากฏผลเดี๋ยวนี้เนาะ คือมันต้องทำมาระยะหนึ่งแล้วอะ เขาถึงแบบ เหมือนได้ เราจะได้ปลดปล่อย จะได้ปลดปล่อย จะได้พลิกฟื้นชีวิต ชีวิตมันกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เงิน เงินเขาเรียกว่า พอชีวิตเราได้พลิกฟื้นแล้วเนี่ย สภาพคล่องของการเงินน่ะมันจะเหมือนดีขึ้นกว่าเดิม หรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้รับมรดก มรดกที่มาจากบรรพบุรุษ เงินตกเบิก เงินเบี้ยประกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออย่างที่เราบอกความรัก ความรักครั้งนี้มันจะเป็นแบบ อะไรที่แบบเจอปุ๊บถูกชะตาปั๊บก็ได้เนาะ ซึ่งรัก รักแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่ เรารู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของความรักแล้วว่าจริงๆแล้วความรักมันคืออะไรนะคะ ค่ะ มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภอุปสรรค ของคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม เป็นยังไงกันอีก มีอะไรกันบ้างนะคะ ว้าว The Star The Star เป็นลักษณะของการ อธิษฐานขอพร ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอกับจักรวาล จักรวาล ขอโทษค่ะ ขอใน ขอกับจักรวาลในสิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนา มันเป็นเหมือนลักษณะของการโด่งดัง การมีชื่อเสียง การเป็นที่รู้จักของคนมากหน้าหลายตา เป็นลักษณะของความสำเร็จ เอ่อ เหมือนแบบ ถ้าคุณแบบ ใน ในลักษณะภาพมันจะเป็นลักษณะของคนที่ขอพรกับดวงดาว กับพระจันทร์ อะไรประมาณเนี้ย คุณจะ สำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง แต่ว่า ในสิ่งที่คุณหวังที่คุณอยากได้เนี่ย ทุกอย่างมันกำลังจะเข้ามา แต่มันกำลังจะเข้ามาอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป เข้ามาแบบเรื่อยๆ เนาะ The Star เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีกุมนะคะ ลักษณะของการ การเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆ อืม แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการสมหวัง สมหวังการมองโลกในแง่บวก มองโลกในลักษณะที่เป็นไปในลักษณะที่มีความหวัง มี เขาเรียกว่าอะไร สุขกายสบายใจ เออ ประมาณนั้นน่ะ เป็นลักษณะของการสุขกายสบายใจ การลักษณะของ อืม ชีวิต ชีวิตหรือ อ่า ทุกอย่างมันกำลังจะดำเนินไปด้วยความราบรื่น ความสำเร็จ ความสมหวังในทุกสิ่งที่เราปรารถนาอยากได้เนี่ย คุณจะเหมือนแบบชีวิตช่วงนี้งานก็จะสบายขึ้น งานก็จะราบเรียบขึ้น หรืออาจจะ คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ สถาปนิก อ่า ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย งานของคุณจะสำเร็จนะ แต่ลักษณะของเนี้ย อ่า อย่างคนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ก็คืองานมันจะค่อยๆดำเนินไป คือมันจะไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรค ไม่ติดขัด คือมันจะราบรื่นขึ้นนะคะ อืม มันเป็นลักษณะของใครที่รอ เป็นลักษณะของการรอ เออ การรอคอย การรอคอยในครั้งเนี้ยของคุณมันจะสำเร็จนะ การสื่อสาร การรอคอย ใครที่รอคอยคำตอบอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับคำตอบนั้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย เงินมันหมายถึง ก่อนหน้านี้ใครที่ติดปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ย เหมือนว่าคุณจะมีเงินที่แบบว่าจะเข้ามาทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาในเรื่องของหนี้สิน เหมือนแบบชีวิตของคุณจะหลุดพ้นจากหนี้สินได้ในช่วงนี้นะคะ การเงินของคุณมันจะแบบหลุดพ้นและได้เริ่มต้นใหม่เนาะ มาดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักโชคลาภ คนที่เกิดราศีสิงห์ โอ้ King of Wands King of Wands เป็นลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน คุณเป็นคนที่แบบ friendly น่ารัก เป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะ ไพ่ประจำตัวคุณเหมือนกันนะ เอ่อ คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็มีคนให้ความสนใจ เพราะคุณเป็นคนที่โดดเด่น เออ คุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง เอ่อ พูดจาเก่ง พูดจาให้ความรู้ ให้ความสนใจกับคนอื่นได้ดีนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงาน หรือมีใครบางคนขอพรแต่เป็นในเรื่องของความรักนะ อยากมีโอกาสดีๆ เพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะคนที่โสด โสดมานานแล้ว อยู่คนเดียวมานานแล้วเนี่ย ถ้าคุณขอพรไว้ให้ได้พบกับคู่รักของคุณสักทีเนี่ย มีโอกาสจะได้พบนะ คนนี้นะ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ คนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูนะ โอ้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  มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภ ของคนที่เกิดราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ อืม Seven of Pentacles Seven of Pentacles เป็นลักษณะของการหยุดพักรอ นิ่ง มันจะนิ่งนิ่งอยู่ช่วงนี้ในเรื่องของเงินเนาะ เนี่ยใครที่รอเงินเหมือนว่าช่วงนี้เงินของเรามันนิ่งอยู่ มันไม่รู้ว่า เอ่อ เราจะได้ รับผลกำไรผลตอบแทน มากน้อยเท่าไหร่ เหมือนคุณกำลังรออยู่อะ เหมือนแบบมีใครบางคนที่แบบลงทุนลงแรงทำงานไปแล้ว ลงทุนลงแรงในนี้เป็นลักษณะของคนที่ปลูกต้นไม้ไปแล้ว แล้วก็รอผลผลิตอะ รอผลผลิต รอผลกำไร มีใครบางคนอาจจะรอเงิน เงินที่เกี่ยวกับหุ้น เงินที่เกี่ยวกับเงินปันผล อะไรประมาณนี้ คุณรออยู่ เงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ กำลังรออยู่ว่า มันจะเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก อืม คุณก็รออยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้ามีใครบางคนที่ติดขัดมีปัญหาในเรื่องของความรัก ลักษณะไพ่ Seven of Pentacles มันเป็นลักษณะของคนที่กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ดีเนาะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้โฮ Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของ หญิงแกร่ง หญิงเก่ง คนเด็ดเดี่ยวมั่นคง เด็ดขาด ทำอะไรทำจริง ชัดเจน และเป็นลักษณะของคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง คุณอาจจะแบบ อืม เป็นลักษณะของหญิงม่ายก็ได้นะ นะ ใบนี้นะ อืม เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเลยล่ะ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แก้ปัญหาได้เก่ง แก้ปัญหาได้ดี นี่ ว้าว Four of Wands เป็นลักษณะของไพ่สี่ไม้นะคะ ลักษณะ ลักษณะของความสำเร็จ ความสำเร็จในเรื่องของงาน งานของคุณจะมั่นคง คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คืองานมันจะเป็นลักษณะของไพ่ใบนี้มันจะเป็นลักษณะของสี่ไม้ คือลักษณะของใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้านายตนเองเนี่ย คุณ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณเองที่คุณแบบริเริ่มสร้างมันมากับด้วยมือของคุณเองเนี่ย คุณจะสำเร็จในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสุข เขาบอกว่าใครที่ อ่า เป็นโสดมานาน <laughs> มีโอกาสที่จะได้มีครอบครัว ได้แต่งงานนะ ใบนี้นะ อืม ได้แต่งงานกับคนที่คุณรู้จักรู้ใจ กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คุณจะได้มีโอกาสที่มีครอบครัว อืม อืม Two of Pentacles Two of Pentacles ถ้าเป็นในเรื่องของเงินก็เหมือนช่วงนี้คุณหมุนเงินอยู่อะ หมุนเงินโยกย้ายไปมาเป็นลักษณะของการ balance ในเรื่องของการเงิน balance ในเรื่องของความคิด เหมือนว่า มันเป็นลักษณะของการรับซ้ายจ่ายขวาก็ได้นะ เหมือนเป็นลักษณะ ถ้าเป็นในเรื่องของของเงินเนี่ย เหมือนว่าคุณน่ะมีเงินนะ เงินนี้อาจจะมาจาก เงินมาจากการทำงานของคุณก็ได้ พอรับมาแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายออกไปในแต่ละเดือนเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายประจำอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็คุณเองอาจจะ กำลังคิดอยู่ในเรื่องของความรักอะ คล้ายๆกันนะ คือคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะ ปรับยังไงให้มันเกิดสมดุลให้มันแบบ balance กันในเรื่องของความคิดในเรื่องของความรู้สึกอย่างเงี้ย นะ อืม ดูสองใบนี้ นี่ King of Cup นี่ Queen of Cup นะ เขาเป็นไพ่คู่กันนะคะ นี่ นี่ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจนะ คนนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอย่างที่เราบอก เป็นลักษณะของคนที่ คนนี้เขา Queen of Cup เขาเป็น เอ้ย Queen of Wands คือ Queen of Wands เขาเป็นลักษณะของคนที่ทำงานเก่ง friendly น่ารัก เป็นลักษณะของคนที่ อืม เข้ากับคนอื่นได้ง่าย อ่า ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้านายตนเอง เป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรทำจริง เป็นลักษณะของคนธาตุไฟ คนธาตุไฟเขาเป็นลักษณะของเจ้าโครงการ เจ้าโปรเจกต์ <coughs> เป็นลักษณะของคนที่ชอบคิด ชอบลงมือทำ ชอบปฏิบัติ เออ คุณเป็นคนที่แบบว่าเรียนรู้อะไรได้เร็ว เรียนรู้อะไรได้เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้รอบด้านเนาะ เอ่อ ในเรื่องของการ การตั้งใจในเรื่องของงานเนี่ย คุณเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีกฎ มีกฎ มีระเบียบ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการมีสมาธิในการดำเนินชีวิตเนี่ย คุณจะทำมันได้ดีนะ เป็น Queen of Wands เขาเป็นลักษณะของคนที่มีปฏิภาณ มีไหวพริบ เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดทันคน ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ถ้าเป็นทุนทำที่เกี่ยวกับเรื่องของการตลาด คุณจะเป็นคนที่แบบทันสมัย เอ่อ ทันสมัย เขาเรียกว่า เอ่อ ทันโลกอะ ทันโลก ทันสังคมยุคใหม่ๆอะ เออ ประมาณนั้น แล้วคุณจะทำมันได้ดีด้วยนะคะ เป็นหญิงเก่ง ถึงแบบจะดูดุหน่อย แต่คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนแบบชอบวางแผนน่ะ เออ ลักษณะของคนธาตุไฟก็จะเป็นคนชอบวางแผน ชอบลงมือทำ ชอบกระทำ ชอบเดินทาง ชอบปฏิบัติอย่างเงี้ย ขออีกใบหนึ่งนะคะ งานเงินความรักของคนที่เกิดราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ อืม สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นความสุข ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ความสุขจากการได้มีครอบครัว ได้มีครอบครัว เป็นครอบครัวที่แบบอบอุ่น เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นลักษณะการได้อยู่รวมกัน ปู่ย่าตายาย ลูกหลาน มีความสุขอยู่กับชีวิตของการ อืม มีครอบครัวใหญ่อะ เออ มีความสุข ความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณคิดหวังอยากได้ ส่วนใหญ่ไพ่ถ้วยมันจะเป็นในลักษณะของความสุขอยู่แล้วเนาะ แล้วเนี่ยมันมาถึงสิบถ้วยเลยอะ ความสุขจากคนรอบข้าง จากคนในครอบครัวของคุณน่ะ มันจะทำให้คุณแบบว่าได้ เนี่ย ได้แต่งงาน ได้แต่งงาน ได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขในอนาคต หรือไม่ก็เนี่ยในช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย ช่วงที่คุณเข้ามาดูไพ่คือเดือนมีนาคมเนี่ย ความสุขมันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ไพ่ใบสรุปของคุณดีนะ เป็นความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังในสิ่งที่คุณอยากได้ สิบถ้วยมันจะเป็นลักษณะของ ความยินดี เออ ความยินดี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของครอบครัวเนาะ เป็นลักษณะของความ ความ ความสดใส ความร่าเริง ความสุข ความสำเร็จ ความแบบได้อยู่ อาจจะมีแบบลูกเขย ลูกสะใภ้ ลูกหลานเนี่ย เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะ เป็นลักษณะของไพ่ของความสมบูรณ์ สมบูรณ์พูนสุขเนาะ สมบูรณ์พูนสุขในเรื่องของการได้อยู่รวมกัน ได้มีชีวิตคู่อย่างยั่งยืนนะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ